สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มาเล่นเกมยิงไข่อีกแล้วครับ ทีนี้น่าจะเป็น อี พี ห้านะครับผม นี่นะฮะเราจะถล่มกันเลยฮะวันวันนี้ผมตั้ง target ไว้หนึ่งแสนแต้มนะฮะ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าฮะ ต้องมีทีเด็ดโชว์ฮะ เวลายิงนะครับผมเราก็ มันต้องให้ครบสามสีฮะ มันถึงจะแตกออกไปนะครับดูนะฮะ นี่นะครับ ยิงอย่างนี้ ให้มันครบแบบเขาเรียกว่าสามสีพอดีแล้วก็เวลาถ้าอยากยิงให้มันกระแทกก็ต้องกะให้พอดีนะฮะ นี่นะครับ แบบนี้ฮะ ฟุบดูนะฮะเดี๋ยวดูนะสีแดงฮะโอ้โหทั้งยวงฮะทุกคน นี่ฮะ สีน้ำเงินมาทำไมเนี่ยเอาสีแดงลืมดูฮะถ้าไข่มาเราต้องยิงมันฮะ อย่าให้มันไปแปะได้เดี๋ยวมันจะมี ไข่สีอื่นมาเพิ่มตามที่มันส่งมา ฟุบอ้าวไม่ถึงนะทุกคน ว่าจะเล่นท่ายากสักหน่อยโอ้โหไม่ได้จับนานฝีมือตกไปเยอะฮะทุกคน ฝีมือผมก็ล่วงเลยไปเยอะ ยิงมันฮะยิงมันครับทุกคน อย่าให้มันได้เกิดครับทุกคน แป้นนะสีแดง โอ้ยสุดจริงๆฮะทุกคนสุดจริงๆฮะ สีแดงครับทุกคนสีเขียวครับ สีเหลืองอ้าวไม่ใช่สีเหลืองสีแดง โอ้เพลินเพลินอ่าระเบิดมาการที่มันจะมีระเบิดมาเพิ่มนี้ก็คือต้องยิงต่อเนื่องเนี่ยเก้าครั้งเนี่ยหนึ่งเอาไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมลองดูอีกเก้าครั้ง หนึ่ง สองเอาไม่ได้สีเหลือง เอาใหม่ใหม่ อ้าวใครมันมาหนึ่งไม่ได้อีก เดี๋ยวเอาใหม่หนึ่ง สอง สามไม่ได้ละครับ เอาใหม่ฮะหนึ่ง สองสามสี่ ห้าฮะ หก เจ็ดแล้วฮะ ครับอ้าวไม่ได้ฮะกลับ ใหม่ฮะหนึ่ง สองฮะอ้าวแล้วครับสองแล้ว โหไม่ได้อีกครับทุกคน ทัดทั้งยวงหนึ่ง สอง ไม่ได้อีกนะครับ หนึ่ง สองไม่ได้อีกนะ <laughs> คือติดต้องใส่ไม่ได้ระเบิดเอาหนึ่งนะเมื่อกี้ สองสามสี่ ห้าโอ้โหไม่ได้ หนึ่งไม่ได้อีกสีน้ำเงินไม่รู้มาทำไมฮะ ผมก็ไม่รู้กัน สีที่อยากให้มาไม่ไม่ค่อยมาหนึ่ง สอง สาม สี่เอาไม่ได้ หนึ่ง สองไม่ได้อีกสงสัยไม่ได้นะครับระเบิด หนึ่ง ไม่ได้ หนึ่งสองสาม ไม่ได้นะครับ หนึ่ง สอง โอ้โห ไม่เข้า หนึ่ง สอง ไม่เข้าฮะทุกคน สีเหลืองมาสิ สีเหลือง โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า <laughs> สีเขียวไม่มีฮะ หนึ่ง <laughs> ไม่ได้อะ แค่หนึ่งครั้งเอง ไม่ได้นะครับ ผมว่าไม่ไงก็ไม่ได้ หนึ่ง สอง เอา ไม่ได้ เอาไหม เอาไหม ต้องมันต้องได้สิครับ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวต้องยิงต่อเนื่องให้ได้เก้าครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โห มานี้ก่อน ไหวฮะ หนึ่ง สอง โอ้โห เสียดาย หนึ่ง โอ้โห เฮ้ย ได้เหรอ แปลว่า แปลว่าถ้ามันยิงตัวไข่ที่มันกำลังบินมาใหม่ น่าจะไม่นับครับทุกคน โอเค เดี๋ยวนะ ทำไม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โห มันจะยิงเข้าไปยังไงวะเนี่ย ยากมากที่จะเข้าไปข้างในได้ อ่า เรามาเล่นท่ากันนะครับทุกคน ฟึบ ไม่เข้าฮะ เราจะเล่นท่ากันฮะ โอ้โห ไม่โดนฮะทุกคน เสียดาย นี่เรียบร้อยฮะ เล่นท่าครับ เราต้องเล่น เล่นยังไงให้สนุกครับ เราต้องเล่นแบบผาดโหนฮะทุกคน เล่นง่ายๆเราไม่เล่นฮะ มันไม่สนุก ไข่มันจะมาได้ไง ถูกไหมครับ ไม่ให้มันเข้ามา สีแดง เอาจริงนะครับทุกคน เราต้องถล่มมันให้เละฮะทุกคน ฟึบ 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 โอ้โห เดี๋ยวนะฮะ ฟึบ หายเหงื่อ ฟึบ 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 ดูนะ โอ้โห ไม่เข้า เอาไหม ไม่เข้า ฟึบ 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 เข้าฮะ ฟึบ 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 ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้หรอทุกคน เสียดาย เสียดายอยู่ เอาใหม่ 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 ทั้งยวงอ่ะ ทั้งยวงอ่ะครับทุกคน เราต้องเล่นท่ายากไว้ก่อน ในยากเราถึงเล่นนะ นี่ฮะ ถล่มมันเข้าไปครับทุกคน เอาไม่ยิงอ่ะ ไม่ยิงอ่ะ ยิงไปแล้ว สามหมื่นแล้ว คืนนี้เรา ยาวๆครับทุกคน ไม่ใช่ตีสามนะครับ ถล่มมันฮะ ถล่มมันครับ ถล่มมันฮะทุกคน ถล่มมัน ถล่มมันครับ ถล่มมันครับทุกคน เนี่ยมันต้องเล่นแบบยากๆ อ้าว มาตอนไหนวะ ผมก็ลืมดู ง่ายๆเราไม่ยิงฮะ เราจะยิงมุมยากๆ มุมเสยอย่างนี้ กดดันไว้ ยิงกัน นี่ฮะ นี่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ สีเขียวไม่มาวะ โอ้เละเลยฮะ สีเหลืองมาดอทเดียว สีแดงมา สีแดงฮะ รู้สึกว่าจะเป็นหวัดนิดหน่อย ช่วงนี้ก็โควิดนะฮะ ก็ขออนุญาตเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ เฮ้ย ถ้าสีเขียวไม่มานี่ผมจบเลยนะทุกคน อ๋อ ก็ยังดีที่เขามาให้ผม สีแดงมา สีน้ำเงินนะทุกคน สีแดง โอ้โห มา ถ้าสีเหลืองไม่มานี่คือจบแล้วฮะ เต้ไม่มาจริงอะ สีเหลือง โอ้ย บังเอิญไปโดนฮะ ผมไม่ได้ตั้งใจไปยิงแล้วเลย โห สุดจริง สุดจริงเรื่องความมั่ว โอ้โห มายิงให้ล็อกตรงกลางสักหน่อย ไม่เข้าอะครับทุกคน ฟึบ โห อ๋อ สีเขียว สีเขียวอะ สีเขียว แสนหนึ่งก็พอแล้ววันนี้ น่าจะเอาหน้าแต้มนี่จะแลกเป็นเงินได้นะครับ <laughs> จะดีมากนะทุกคน เราล็อกนี้ โอ้โห เข้าผิดแรม เข้าผิดลำ หลุดไปหน่อย มา สีเขียว สีเหลือง โอ้โห อย่าให้มันเกิด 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 โอ้โห สีเหลือง สีเขียว สีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดง สีแดงนะครับ สีเขียว สีแดงครับ สีเหลืองครับ สีเขียว สีแดงไม่มาวะ ทุกคน สีแดงไม่มาให้ผมอะฮะ โห อะไรวะ มาแล้ว สีแดง โอ้โห สีเขียว โดนไหม ไม่โดนฮะ โอ้โห เสียดายแย่เลย เซ็งเปะ เซ็งเปะ เซ็งเปะเลยครับทุกคน โอ้โห เซ็งเปะ เซ็งเปะ แล้วก็เซ็งเป็ดละครับ เท่าไหร่นะฮะ ห้าหมื่นสามนะครับทุกคน จะได้ถึงแสนหรือเปล่าครับ ตามที่คาดหวังเอาไว้ คาดหวังไว้หนึ่งแสนนะครับทุกคน ไม่รู้จะได้หรือเปล่าฮะ โอ้โห ว่าจะเข้าล็อกน้ำเงินสักหน่อย เข้าแล้วฮะ ฟึบ สีเหลือง สีเหลือง โห สีอยู่กันยาวๆฮะ คลิปเราลงยาวๆไม่ตัดอัดอยู่ไหมฮะ ยังบันทึกอยู่ครับทุกคน ไม่ต้องห่วงฮะ เรายังบันทึกยาวๆฮะ เราตั้งไว้หนึ่งแสนคะแนนฮะ มาว่าสีเหลือง เฮ้ย สีเหลืองไม่มาจริงอะ โอ้โห ทั้งยวงนะทุกคน สีน้ำเงิน สีแดง สีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงิน สีเขียว สีน้ำเงิน สีเหลือง ไม่เข้ามา ฟุบ ฟุบ ถล่มมันนะ ฟุบ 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 ไม่อะ ฟุบ ยิงเร็วอะ ยิงเร็วต้องตาเร็วด้วยฮะ ฟุบ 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 อ้าว พลาดเองครับทุกคน ฟุบ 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 โอ้โห หมื่นแล้วฮะ อีกสี่หมื่นแต้มฮะ เราจะชนะภารกิจนี้ฮะ ฟึบ เอาละครับ หนึ่งแสนแต้มพอครับ หนึ่งแสนแต้มก็พอแล้วครับ สีน้ำเงิน สีเขียว โทษทีครับเงียบไปฮะ วันนี้ โอ้โห หกหมื่นแปดแล้วครับ หนึ่งแสนแต้มนะฮะ เป้าหมายวันนี้ครับ จะได้หรือเปล่าไม่รู้ฮะ ผมต้องการหนึ่งแสนแต้มนะฮะ หนึ่งแสนแต้มได้หรือเปล่าฮะ เฮ้ย สีเหลืองไม่มาจริงอะครับ สีเหลืองยังไม่มาเลยครับทุกคน โห นึกว่าจะไม่มาซะละ นึกว่าจะไม่มานะครับทุกคน โห เฮ้ย เหลืองยังไม่มาจริงเหรอครับ ขออนุญาตยิงง่ายๆครับเมื่อกี้นี้ เจ็ดหมื่นแล้วครับ อีกสามหมื่นครับทุกคน ผมจะบรรลุฮะ จะได้หรือเปล่าครับ จะได้หรือเปล่าไม่รู้ฮะ โห ได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเสียวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย จะได้หรือเปล่าครับทุกคน เสียวเสียวฮะเสียวเสียวฮะ บอกเลยว่ามีเสียวครับ บอกเลยว่ามีเสียวครับทุกคน อืม มีเสียวเหมือนกันนะครับ ฟึบเนี่ย ดูนะฮะเฮ้ยเจ็ดหมื่นสามอยู่ เจ็ดหมื่นสามอยู่ครับตอนนี้เจ็ดหมื่นสามอยู่ครับ เจ็ดหมื่นสามอยู่นะครับทุกคน นี่ เจ็ดหมื่นสามอยู่เจ็ดหมื่นห้าแล้วครับ เจ็ดหมื่นห้าครับ นี่อ่ะเรียงไปสี่ตัวเลย สุดจริงเจ็ดหกแล้ว อย่าให้ได้เกิดอย่าให้มันได้เกิดครับทุกคน นี่อ่ะถล่มมันฮะ ถล่มมันเข้าไว้ฮะ ถล่มมันเข้าไปฮะทุกคน ถล่มมันเข้าไปครับ ถล่มมันเข้าไปฮะทุกคน ถล่มมันเข้าไปฮะทุกคน โอ้โหโชคดีนะสีเหลืองมาถ้าไม่มาเมื่อกี้คือจบเกมแล้วฮะ เกือบแล้วครับ สีน้ำเงินไม่มาจริงเหรอครับ คือ นึกว่าสีน้ำเงินจะไม่มานะทุกคน ก็มีเสียวอยู่นะฮะ แปดหมื่นแล้วครับไก่แสนแล้วครับ เราต้องพิชิตแสนให้ได้ฮะ ยิ่งอย่างนี้ต้องได้แสนเร็วนะเริ่มมันเริ่มเร็วขึ้นฮะทุกคน จะได้แสนหรือเปล่าครับ เป้าหมายเราคือหนึ่งแสนแต้มนะฮะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับทุกคน หนึ่งแสนแต้มของเราครับวันนี้ หนึ่งแสนแต้มนะฮะ เพื่อชัยชนะครับ โอ้โหไม่เข้าอีกนะ โอ้โหเริ่มยากขึ้นแล้วครับ เริ่มยากขึ้นแล้วครับ เริ่มยากขึ้นแล้วครับ โอ้ย ผมต้องการสีแดงตอนนี้ สีน้ำเงินมาก็ดีนะครับ มันเริ่มเร็วขึ้นแล้วครับทุกคน มันเริ่มเร็วขึ้นแล้วฮะ ต้องการหนึ่งแสนแต้มนะฮะ โหได้ไหมเนี่ย โหไม่ได้ฮะทุกคน ติดฮะ มันติดครับ มันติด จะได้หรือเปล่าฮะ โหมีเสียวอ่ะ คือเสียวมากเลยฮะตอนนี้ คือถ้า ถ้าเขียว เขียวมาไหมเนี่ย เฮ้ย โหย แปดหมื่นเจ็ดนะฮะตอนนี้ ล่อแร่นะครับทุกคน โหย มีเสียวเหมือนกันนะเนี่ย การล่อแร่ครับ โห จะได้แสนหรือเปล่าครับทุกคน มีเสียวฮะ หนึ่งแสนแต้มฮะ หนึ่งแสนแต้มฮะ ความหวังตอนนี้ โห มีสิทธิ์ลุ้นไหมเนี่ย จะขึ้น เก้าหมื่น ตอนไหนครับทุกคน หนึ่งแสนแต้มนะฮะ จะได้ลุ้นหรือเปล่าครับ จะได้ลุ้นหรือเปล่าครับ เก้าหมื่นแล้วครับ พลาดเองครับเมื่อกี้นี้ อืม อืม อ้าว ไม่เข้าอีกครับทุกคน สีเหลืองไม่มีอีกครับ สีน้ำเงิน สีแดงครับ สีเหลืองฮะ สีเขียว สีน้ำเงิน โอ้โห มีเสียว สีน้ำเงิน สีน้ำเงินฮะ สีแดงฮะ ยิงขึ้นไปก่อนฮะทุกคน โอ้โห มาพอดี มาพอดี จะหนึ่งแสน อีกห้าพันฮะ มีเสียว โอ้โห ทั้งยวง สองพันนะทุกคน เป้าหมายของเราฮะ หนึ่งแสนแต้มฮะ หนึ่งแสนแต้มฮะ จะได้หรือเปล่าฮะทุกคน โอ้โห มีลุ้น มีลุ้นฮะ อีกนิดเดียวฮะทุกคน โอ้โห อีกนิดเดียวฮะ ฟึบ ฟึบ อีกนิดเดียวฮะ จะได้หรือเปล่าฮะทุกคน โอ้โห มีเสียวฮะ มีเสียว มีเสียว โอ้โห ทุกคนครับ โอ้โห สุดยอดครับ ภารกิจนี้สำเร็จครับ หนึ่งแสนแต้มฮะ หนึ่งแสนแต้มครับ ก็คงจะจบแล้วครับ เพราะว่าผมขี้เกียจเล่นแล้ว <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราเจอภารกิจต่อไปนะฮะ น่าจะจบแค่เท่านี้ดีกว่าครับ ผมคงอำลานะครับ ไว้เจอกันครับ ภารกิจ หนึ่งแสนแต้มเราสำเร็จ ภารกิจหน้าครับ สองแสนแต้มฮะ ต่อไป ภารกิจเราต่อไป สองแสนแต้มฮะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามก็ได้ครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอย่างอื่นด้วยนะครับ นอกจากการเล่นเกมแบบนี้ โอเคครับ ไว้เจอกันครับทุกคน สวัสดีครับ